สบายดีพี่น้องสุขุสุคน เฮ้ย ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว FCKP รถบรรทุกค่ะ วันนี้ปุ๊กอยู่กันกับนี่ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้ปุ๊กจะมารีวิวรถตู้10 บานค่ะบอแมน10 บาท อ๋อ ประเภทตู้ คันนี้นะคะ เป็น Isuzu FVM 240 ปี 2560 เป็นรถตู้เย็นนะคะ เครื่องทำความเย็นของตู้ ยี่ห้อ กูสเทียม กูส เทียม กูสเทียมอย่าโอเค ขนาดความยาวของตู้นะคะ จะอยู่ที่7เมตรซาวนะคะ7เมตร20นะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด10ล้อนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ ทั้งหมด10เส้น ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะคะ ด้านท้ายเราก็เล่นเฉดสีให้นิดหน่อยนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายให้นะคะ เปลี่ยนขอบยางให้ใหม่และที่สำคัญ อ๋อ มันแคบ และที่สำคัญนะคะ ของปุ๊กเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คระบบแอร์ เช็คระบบไฟให้หมดนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็เช็คเครื่องทำความเย็นให้ด้วยนะคะ แคบ และที่สำคัญโปรโมชั่นเดือนนี้ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ ใครซื้อถังใหญ่ รับไปจุกๆเลยจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยลืม ข้างในคันนี้นะคะ โอ้ย ด้านในทำความสะอาดฟูลสปาให้แบบเต็มรูปแบบกันไปเลย อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นรถป้ายแดงนะคะ อันนี้เป็นรถมือสองจ้า และสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหารถตู้เย็นอยู่นะคะ อยู่ที่ KP มีหลายคันนะคะ ถัดมาดูคันนี้กันบ้างค่ะ กับรถตู้แห้ง10 บานเหมือนกันนะคะ อันนั้น2 บาน อันนี้10 บาน ยกระดับขึ้นมาหน่อยนึง คันนี้ก็จะน่ารักนิดนึงนะคะ เป็นฮีโน่นะคะ เป็นฮีโน่เด้อพี่น้องเด้อ ฮีโน่คันนี้นะคะ แต่ง โอ้ยเมื่อย แต่งโครเมียมให้เบิร์ดคันนะคะ แต่งโครเมียมให้เลยนะคะ ทั้งคันไม่ต้องเรียกร้องขอ คันนี้เป็นปี 2556 เป็นปี 2556 เป็นตู้ 10 บาน ขนาดความยาวของตู้อยู่7เมตร50นะคะ กว้าง2เมตร40นะคะ และสูง2เมตร45นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็น Isuzu FVM 240 ตู้ 10 บานเหมือนกันนะคะ go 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 okay no เราใส่โครเมียมให้นะคะ สวยแบบคักเลยพี่น้องนะคะ FVM คันนี้นะ ขนาดความยาวของตู้นะคะ จะอยู่ที่7เมตร50กว้าง2เมตร38และสูง2เมตร40นะคะเป็นปี 2552 คันนี้ใส่โครเมียมให้เลยนะคะนี่เลยแถมโครเมียมให้ฟรีลูกค้าไม่ต้องขอนะคะโครเมียมประตูด้านข้างทำสีให้ใหม่แล้วเก็บตู้ให้แล้วเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้ว10ล้อค่ะ10ล้อค่ะ สวยไหมล่ะคะใครที่สนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ ถัดมาดูคันนี้กันบ้างนะคะกับเจ้า ตู้ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในโลกเพราะว่าทันตะแดน เป็นรถแก๊สค่ะทุกคน คันนี้นะคะเป็น Hino FG1J นะคะเป็นตัวรถแก๊สนะคะเป็น6ล้อติดแก๊สมีแก๊สทั้งหมด2 4 6 8มีทั้งหมด8ถังกันเลยทีเดียวนะคะเราเช็ควันหมดอายุของแก๊สให้ตรวจแก๊สให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และที่สำคัญเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ ความยาวของแก๊สคันนี้อยู่ที่7เมตร20กว้าง2เมตร38สูง2เมตร4สเปคมาตรฐานของปี 2556 เลยค่ะ อ่ะมาดูคันนี้กันบ้างกับเจ้าน้องใหม่ Hino Victor นะคะปี 2564 คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นน้องใหม่ราคาเบาๆสบายกระเป๋าและที่สำคัญกระซิบเบาๆฟรีดาวน์ รถเบาแล้วค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะพี่น้องนะคะความยาวของตู้เป็นสเปคเกรดใหม่ไปแล้วนะคะทุกคนเลทใหม่ไม่ใช่เกรดใหม่ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่7เมตร60กว้าง2เมตร40และสูง2เมตร45นะคะ รถปีใหม่ต้องได้สเปคนิดนึงนะคะทุกคนชาดาม และที่สำคัญไฟท้ายเราเป็นแบบ LED ที่ มองไม่เห็นอะไร ชาดามเรา
เป็นไฟโปร่งแสง
ใช่ค่ะเป็นไฟท้ายตัวใหม่ของโฉมปี 2564 ก็คือเป็นไฟแบบโปร่งแสงอันนี้เราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเดี๋ยวทันมาดูคันนี้กันบ้างนะคะกับ Isuzu 240 นะคะคันนี้ความยาวของตู้จะอยู่ที่6เมตร50ไม่ใช่รถลูกครึ่งแต่อย่างใดแต่เป็นรถตูดสั้นนั่นเองนะคะ กับเจ้า FTR 240 6เมตร50คันนี้นะคะ คันหัวคันนี้จะเป็นเจ้า Isuzu FTR 240 ปี 2561 นะคะมีคันเดียวใน KP ที่ตู้สเปคตู้6เมตร50นะคะ และที่สำคัญเข้าซอยได้สบายมากเพราะตู้มันสั้นมาก คันนี้ไม่ต้องถามว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคันนี้ใช้เงินออกรถ0 บาทลูกค้าฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกอบการฟรี GPS ฟรีน้ำมันเต็มถัง มาเอารถไปขับฟรีๆกันเลยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝน รถเปิดประทุนมันก็ขี่ยากหน่อย เราก็ต้องนี่ค่ะ ต้องใส่รถตู้ของจะได้ไม่เปียกนะคะ ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญสินค้าของลูกค้าของคุณจะไม่ได้รับการชำรุดแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเรามีความปลอดภัยจากตู้ทั้งหมด10 บาน สามารถเอากุญแจมาคล้องแล้วก็ล็อกได้เลย หรือสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่ ใช้งานเล็กๆกระทัดรัด วิ่งงานทอยวิ่งระยะสั้นนะคะ เหมาะมากนะคะกับเจ้า Hino Dominator เครื่อง 175 แรง ปี 2559 นะคะ ขนาดความยาวของตู้ของเขาจะอยู่ที่6เมตร50แต่เป็นตู้ 10 บานเหมือนกัน มันแตกต่างจากไซส์ใหญ่ยังไง เขาน่ารักอะแต่เขาจะไม่มีหัวเก๋ง เราแถมโครเมียม เราแถมตู้ ทำสีตู้ ถังน้ำมัน และที่สำคัญเราแถมบังฝุ่น KP ค่ะ ถัดมาดู Isuzu Gas กันบ้างนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ Isuzu FTR 240 ติดแก๊สให้ทั้งหมด 6 ลูกนะคะสำหรับคันนี้ เราเช็ควันหมดอายุของแก๊สให้ด้วยนะคะ ตรวจแก๊สให้ฟรี คันนี้เปลี่ยนขอบยางตู้ให้ใหม่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คันนี้ได้ยางใหม่ทั้งหมด 10 เส้นนะคะสำหรับ 10 ล้อ ได้ยางใหม่ 10 เส้น ฟรีแบบจุกๆไปเลย ช่วงหน้าน้ำมันแพง รถแก๊สก็ต้องเข้าแล้วล่ะ ถัดมาดูคันนี้กันบ้างนะคะ กับเจ้า Isuzu FTR 240 ป้าก็งามแท้ คันนี้ปี 2556 ตู้ 10 บาน ยาว7เมตร6กว้าง2เมตร38สูง2เมตร4สวยมาก คันนี้ราคาเบาๆ ล้านต้นๆ ผ่อนเดือนละ 30,000 กว่าบาท ไม่อยากผ่อนถึง 30,000 ก็บอกค่ะ 29,000 ก็ผ่อนได้ สวย ได้ยางใหม่ 6 เส้นเลยนะ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ KP รถบรรทุกศรีราชา ร้านของเราเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาร้านของเราเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาทุกวันทำการไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ เข้ามาติดต่อหาเซลล์ผู้น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ KP รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคาค่ะ พี่ๆไปไหน ไปจองรถที่ KP เดี๋ยวมาแป๊บนึง